ทำเครื่องประกอบเสร็จแล้วทดลองวิ่งเนี่ยถ้ามันอยู่ในเลนนี้
ผม ถ้ามันอยู่ในร้อยเก้าห้าผมก็เอาแล้ว
สำหรับน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ
ผม ใช่สำหรับร้อยเจ็ดสิบโลนะ
โอ
ผมเอาแล้ว
้ ถ้าร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่านี้สามารถพูดได้เลยไหมว่าใครก็ได้
ผมว่ายังไงผมก็ไล่ได้
แสดงว่าตั้งเป้าสองร้อยดิ
ผม ไม่ใช่ผมตั้งเป้าที่ระยะทาง
หาตำแหน่งเตะเกียร์สี่ให้ให้ได้เปรียบใช่ไหม
หาตำแหน่งแต่เกียร์สี่แต่เราอาจจะมีเกียร์ห้าก็ได้นะ
เรียก เออ เอ้ย
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกู
ผมไม่ได้อะไรเขาลองกันสี่ร้อยเมตรนะผมไม่เคยซ้อมเลยสี่ร้อยเมตร เพราะผมเหลือต้องหกร้อยเมตร
โอ้โห
เวฟอะถ้าคนไม่เคยขับอะเขาไม่รู้หรอกว่าเวฟอะมันไม่เหมือน เค อาร์ มันไม่อยู่พื้นเหมือน เค อาร์ นะ
อ่า เราก็ซ้อมมาแหละ
ผมว่าสามแก๊งเนี่ยเข้าแน่นะผมว่านะผมให้รายชื่อสามตอ
เอาขอขอสามรายชื่อเลยตัว
รายชื่อแรกน่ากลัวเลย
ในคลาส A ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ตอแรกตู่
นตู <laughs> โอ้นาเขานาเขาดูไว้เลยนะนาเขานตู่ของแพรอ่า
<laughs> สองก็คือโต๊ด
นโตโดสบี
อ่าแก๊งนี้
ก็คือเล็กเก้อ่างทอง
อ่าตัด
นี่นี่เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ต่อเลยนะ
อ่า
อ่าซุปเปอร์ตัส
ตัดอ่านี่
บังเซมองเทพใช่ไหม
ใช่ใช่สามแก๊งนี่นะบอ
อ่า โอ้โห นี่เรียกว่าถ้าน้องๆดูเนี่ยต้องขอแนะนำน้องๆนิดนึงก่อนนะลุงตู่เพราะว่ารับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็รุ่นนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่บันเทิงบันเทิง
รักกันทุกคน
ใช่ใช่เพื่อนกันทั้งนั้น
ที่น้องๆดูเห็นเรื่องของการขิงนี่เอาจริงจัง <laughs> นะครับแต่เวลาน้องๆคอมเมนต์ขอให้คอมเมนต์รักใครชอบใครเชียร์ไปเลยแต่คอมเมนต์ให้สุภาพนะครับ
ใช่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  สุภาพหน่อยแย่ๆเล่นได้นะ
เอ่ออย่า อย่าอย่าไปอย่าไปด่าอีกฝั่งหนึ่งแต่เชียร์ก็เชียร์ฝั่งเราไป
ใช่ใช่เพื่อนกันทั้งนั้นเพื่อนกันทั้งนั้น
ใช่ฮะพี่ๆเขารักกันดีนะครับแต่ก็มีติดไปนวมด้วยล่ะ
ใช่
<laughs> ถ้าถ้าเราผ่านไปนี่ในในสายตารางถ้าเราสมมุตินะน้องเมย์อันนี้ผมผมสมมุตินะถ้าผ่านเมลายรัชดาไปได้จะไปเจอไฟเจอกับใคร ได้ดูตารางยัง
ไม่ได้ดูผมจะไปเจอใครอ่ะผมมันไม่ใช่วงการนะผมไม่รู้เลยจะเข้าไปเจอใครเจอใครก็เจอ
คือคือปล่อยไปเลยใช่ไหม
ปล่อยไปเลยจะไปคิดมาก เจอใครก็เจอ
<laughs> เจอใครก็พร้อมหมดอะที่ที่สมัครนี่คือพร้อมมากใช่ไหม
ใช่ พร้อมพร้อมไหมก็ดูดิไม่พร้อมอะ
<laughs> เออก็ดูเนี่ยไม่พร้อมแต่อยากแข่งถ้างั้น
แต่อยากแข่ง ไม่พร้อมอะ ผมว่าถ้ารถผมเสร็จก่อนอาทิตย์นะผมซ้อมพังเลย
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับใช่ไหม
ผมซ้อมพังเลยเออมันเป็นเคล็ดลับเลยซ้อมพังเลย
ต้อง ต้องต้องเสร็จกันวันแข่งเลยไม่ต้องซ้อมเยอะแข่งเลย
ถ้าวันถ้าเสร็จวันแข่งได้จะดีมากเลยเสร็จปุ๊บแข่งปั๊บ
เราจะได้ไม่ช้ำใช่ไหมครับ
ไม่ถามหมูไม่งั้นเดี๋ยวรู้เรื่อง
อืม ทีนี้มาถามงี้ดีกว่าว่า
ลุงครับ สายน้ำมันแตกครับ มีเปลี่ยนไหมครับ
อะไรของมึงอีกไอ้ต้า
สายแตก
บอกให้มึงเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีของไม่มีของ
โอ้โหนี่ดูมึงสายมึง ดีโอ้โห
เก่าอย่างนี้ สั่งหลายทีแล้วไม่ไม่เคยได้เรื่องเลยพวกมึงสั่งอะไรแล้วก็ไม่ทำอย่างนี้พวกมึงทำกันเองเลยแล้วกันไม่เอาละเบื่อ
เออ เป็นอะไรของพวกเองวะแม่งกับเรื่องสายน้ำมันเนี่ยเนี่ย สาย เอ็ม เค Racing เนี่ยทุกอย่างมีทางออกเว้ยแก้ปัญหาได้ป๋านนท์จัดให้มาซื้อได้เลยนะครับ ไป
ขอบคุณครับ
ตาจัดการเลย
อืม
อยากเจอใครเอาสักสองคน
โหคนที่
รายชื่อที่แบบอยากเจอเลย
อะไรที่อยากจะเจอมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ดูแล้วเขาน่าจะหลุด
น่าจะหลุดเลยเดี๋ยว
พี่บวยเนี่ยน่าจะหลุด
เอาพี่มวย บางบางเขาเราเนี่ยนะ
ใช่
น่าจะหลุด
กับบังลิกเหรอ
กับบังลิก
อื
บางเขากับบังลิกให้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 ฝั่งไหนดีกว่า
ม ผมว่าอยากเจอทั้งคู่เลยคู่เนี่ยใครก็ได้
อ๋อสองคนนี้คืออยากเจอมาก
ใครก็ได้ ใช่
อเล็กคอมแมนเลยนะสำหรับบังลิกแล้วก็นะเขานะน้าตู่มีมีให้เล่นไหม
ใช่ ติดไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตกลงที่สนามว่าจะทำอะไร
อ๋อ นอกจากสองคนเนี้ยมีมีใครที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาถ้าถ้าได้ได้เข้าชิงคิดว่าในสายอินฟูเอ
ถ้า อีกคนหนึ่งก็คือ
อ่า
บังพีถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
บางพีครับ
เขาก็ต้องเป็นบังอีกคนที่ขี่รถ
เป็นบางอีกคนจากสายบางพีว่างั้นเถอะ
อ่า ใช่จากสายพังบี
เอ่อน้องๆคิดว่าเป็นบางไหนจากสายบางพีลองพิมพ์มาในที่คอมเมนต์ดู
เออแต่ผม เขาใส่หมวกไม่เคยให้ใครเห็นหน้าแต่ผมเห็นท่ากระโดดนอนผมจำได้เลยคนนี้ใคร
โอ้โหนี่จำได้ก็ท่ากระโดดนอนเลยใช่ไหม
เออ บังเหมือนกัน บังเหมือนกันนะ
อ่า
บางพีอยู่อยู่โซนบางพีเหมือนกันนะ
อยู่โซนนั้นเลยว่าอยู่ในในกลุ่มของ
ใช่ ใช่ใช่
ทีมงานบางพีว่างั้นเถอะแต่ลงในอ่าสายสมัครก็เป็นของทางตั้มบางพี
ครับ ใช่ใช่
แต่คนขี่เป็นบัง
ใช่
อ่ะน้องๆลองพิมพ์ไทยมาดูว่าจะเป็นบังอะไรนะ
ใช่
ในส่วนของคลาส B เป็นไงเพราะว่าน้าตู่รู้ลุงตู่รู้กติกาหรือเปล่าคลาส A ทั้งหมดเนี่ยคัดเอามาได้ที่หนึ่งเนี่ยแล้วเอาไปชิงชนะกับคลาสที่หนึ่งของสาย B
คัดบีอืม
แสดงว่าถ้าลุงตู่ผ่านทุกคนไป
อืม
จบแล้วจะต้องไปเจอกันที่หนึ่งของสาย B
อืม
พอจะรู้รายชื่อของสาย B ไหมฮะ
ก็รู้จักเราเราอ่ะเพราะส่วนใหญ่อะมันจะเป็นพวกสายอินฟูอยู่แล้วเราจะ
หรือว่ามีใครที่ ครับ
ไม่รู้จักโดยส่วนตัวก็ต้องแบบเคยเห็นผ่านนะเคยเคยเห็นเคยผ่านเนาะ
เคยเจอกันบ้างอ่า คิดว่าอยากจะเจอน้องๆท่านไหนที่อยู่ในสาย B ที่ถ้าเราเป็นที่หนึ่งของสาย A ต้องไปเจอที่หนึ่งของสาย B
อืม
ลุงตู่คิดว่าอยากเจอกับใครอาทิที่อยู่ในสาย B
ผมคิดว่าอยากเจอใครนะใครก็ได้ แกไม่รอดแน่ก็ได้ <laughs> ดูแล้วว่าเขาจะรอดหรือเปล่า
โอ้โห ไปจะรอดขึ้นมาถึง
ใช่
ถึงขึ้นเป็นของสาย B ใช่ไหมอืมในตามทัศนคติคือคือคิดว่าแกไม่รอดแน่ใช่ไหม
ใช่ คิดว่า ใช่
อืม
เพราะแต่ละคนเขาก็อันนั้นคืออินฟูจริงๆไง
อ่าในสาย B นี่ต้องต้องต้องเรียนให้น้องๆทราบก่อนนะจะได้สนุกในการรับชมนะว่าสาย
ใช่ใช่
B เนี่ยถูกคัดมาสำหรับคนที่
อ๋ออ๋อเขามาเจอกันเหรอผมก็ไม่รู้นึกว่า
ชนะไปเลยใช่ไหม
สาย สายเออินฟู ของสาย A สาย B อินฟูของสาย B อ๋อ
อ่า ผมรู้สึกว่าตอนที่เขาโพสต์และจับฉลากเนี่ยเขาจะจะต้องการให้มาเจอกันแต่ว่าส่วนเรื่องของรางวัลอาจจะเป็นอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเอามาเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันให้เห็นว่าเอ้ยแต่จริงๆถ้าเราพูดถึงการแข่งแล้วเนี่ย
อืม ใช่
สาย A กับสาย B เนี่ยแข่งกันเนี่ยโอกาสสู้กันเนี่ยยากมากจริงไหมลุงตู่ลองช่วยวิเคราะห์หน่อยฮะ
โอกาสถ้าดูตามฝีมือนะ
ครับ
ผมก็ว่ายาก
อืม
นิดๆอ่ะแต่ว่าน้าก็รู้อยู่อยู่ที่ดวงอีก
ครับ อืม
อยู่ที่ดวงอีก
ผมมันคือการแข่งขันพันเมตร
นี่ผมเลยไม่นั่งนั่นเลยเขาเขาลิขิตไว้แล้วถ้าเราจะได้เราก็ได้เองเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้ทำไงมันก็ต้องมีปัญหา
อ่า
ใช่ไหมดูดิเขาเชงกันเงินตัวเลขเยอะแยะ
ครับ
รถยังมีปัญหาแบบอืมไม่น่าเลยนะ
ขนาดเตรียมมาอย่างดี
ใช่นะขนาดเขา
ก็เกิดขึ้นได้
อะไรที่มันไม่นะ
ล้อกลมๆมีลมอยู่ข้างในและใครชอบใครก็พิมพ์คอมเมนต์มา
ใช่ ใช่
ทีนี้เนี่ยมาในส่วนของผมถามมาดีกว่าเอาเป็นสถิติของรถพื้นทั่วไปเนาะเพราะในรุ่นอินฟูเนี่ยมันมีการชั่งน้ำหนักรวมถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม
ครับ ใช่
อันนี้พูดสถิติให้น้องๆฟังเพื่อรับชมจะได้มีความสนุกเดี๋ยวเอ๊ะทำไมรถหลังถนนวิ่งเร็วกว่าแรงกว่าเพราะอันเนี้ยถ่วงน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม
ใช่ครับ
ลุงตู่บวกรถเนี่ยต้องถ่วงไหม
ผมเดาไว้ว่าน่าจะถ่วงสัก สักห้าโลหรือไม่ถ่วงเลย
อ่า
เพราะว่าตัวรถอะไม่ใช่
ตอนนี้หนักเท่าไหร่ลุงตู่หนักเท่าไหร่
ผมมันหนักอยู่ถ้ารวมหมวกด้วยนะเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองกิโลใส่ชุดแข่งไหมหรือว่า
ใช่ ไม่ไม่แค่เสื้อธรรมดา
แค่เป็นเสื้อแขนยาวอ่า
เสื้อธรรมดาหมวก
เพราะน้ำหนักน้ำหนักตัวเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็นรถที่เรียกว่าวิ่งหลังถนนหรือวิ่งพันเมตรปกติเนี่ยในสเปคของหกเจ็ดชักเจ็ดหรือหกหกชักเจ็ดก็ได้
ครับ อืม
max max speed ที่น่าจะเป็นสำหรับรถหลังถนน
ถ้ารถ มันไม่ได้นะเพราะรถหลังหนนนะมันไล่เบากันทั้งนั้นน้ำหนักมัน
อ่า ก็คือเราเราพูดว่าเป็นน้ำหนักเบาแล้วกันอ่า
เออมันน้ำหนักเบาตัวรถ
นั่นคือความน่าจะเป็นที่มันจะ
น่ะ อย่างตัวน้อย
ขับสิ
ลงหนักๆอ่ะมันก็วิ่งอยู่ร้อยเก้าห้า
อ่า
ร้อยเก้าห้าโดยที่มันหนักๆไม่ได้บีบอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ถ้ารถบีบอย่างนี้ผมว่ามันยังไงก็ต้องให้ได้สองร้อย
นี่คือความเร็วพื้นฐานที่ควรจะต้องมี
พื้นฐานที่โดยรถรวมพลโดยน้ำหนักร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
แสดงว่าลุงตู่แปลนไว้ว่าเอ้ยถ้าทำเครื่องประกอบเสร็จแล้วทดลองวิ่งเนี่ยถ้ามันอยู่ในเลนนี้
ผม ถ้ามันอยู่ในร้อยเก้าห้าผมก็เอาแล้ว
สำหรับน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ
ผม ใช่สำหรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลนะ
โอ้พอใจแล้ว
ผมเอาแล้ว พอใจแล้ว
ถ้าร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่านี้สามารถพูดได้เลยไหมว่าใครก็ได้
อืมไอ้ร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยผมว่ายังไงแม่งได้ได้อยู่แล้ว
อ่า
ผมว่ายังไงผมก็ไล่ได้
แสดงว่าตั้งเป้าสองร้อยดิ
ผม ไม่ใช่ผมตั้งเป้าที่ระยะทาง
อ๋อา
เพราะผมรู้อยู่ไอ้รถวิ่งสองร้อยเอาต้องวิ่งสองร้อยสอง
ครับ
กับรถเราวิ่งสักร้อยเก้าหกแต่ถ้าร้อยเก้าหกเนี่ยมันได้ก่อนเยอะเนี่ยมันไม่ทิ่มเข้าหากันเร็วๆลงนะ
อ่า
มันไม่ทิ้ง
ก็คือรถมันจบในร้อยเก้าหกเร็วกว่า
ใช่แต่
สองร้อยเนี่ยอาจจะขึ้นยาวกว่า
ใช่
แสดงว่าเราไล่รถที่ให้มันมีอัตราเร่งเร็ว
ใช่แล้วมันมันก็คือ
ทำ max speed เร็ว
เรารู้ด้วยแท็กบุรีรัมย์อะมัน มันค่าเวฟอยู่
อ่า
พอเกียร์สี่มันต้องไปเตะตรงขึ้นเนิน
อ๋อมันมีตำแหน่งที่
มันมีตำแหน่งที่เราเดาๆอยู่ว่าถ้าไปเตะขึ้นนะถ้ามันปิดรถมันปลิวง่ายมันก็ปลิวง่ายแต่ถ้ามันไม่ปลิวเนี่ยเวฟมันไม่เหมือนพวกสองจังหวะเนี่ย
อืม
ที่มันจะผ่านไปได้
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะทำให้นักข่าวรู้สูตรนะเนี่ย
ก็คือเขารู้แผแต่เขาไม่รู้หรอกเออปล่อยเขาเลย
เราปล่อยเขาเลยใช่ไหมอ๋อ อันนี้เราเรียกว่าแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆน้องๆด้วย
แชร์ความรู้ให้คู่ต่อสู้เลย
อ่าแล้วก็น้องๆอินฟูในสายบีก็ลองลองเอาเทคนิคของลุงตู่ไปใช้ดูว่าหาตำแหน่งเตะเกียร์สี่ให้ให้ได้เปรียบใช่ไหม
ใช่ หาตำแหน่งแต่เกียร์สี่แต่เราอาจจะมีเกียร์ห้าก็ได้นะ
เรียกว่า เออ เอ้ยเอาล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาล่ะเอาล่ะนี่นี่ก็เรียกว่าเป็นแบบการวางแผนเครื่องยนต์ของลุงตู่เลย
ใช่ถ้าผมว่าเตะเกียร์สุดท้ายลงเนินได้นะ
สวย
สวยเตะเกียร์สุดท้ายลงเนินได้
อืม วางแผนกันดีๆนะครับสำหรับสายอินฟูตอนนี้เนี่ยลุงตู่เนี่ยปีนี้ในปีหกเก้าเลยใช่ไหมครับมีเรียกว่ามีการปรับรูปแบบการทำงานยังไงบ้างตอนนั้นเนี่ยเราเคยสัมภาษณ์กันไปล่าสุดก็เริ่มมีการทำขายของเกี่ยวกับอะไรแล้วและตอนนี้เนี่ยปีนี้มีวางแผนอะไรบ้าง
มันก็
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.